มันมีเรื่องหนึ่งกับทางคุณต้นอ้อ คือเรื่องราวเนี่ยก็คือคุณต้นอ้อเขาไปงานโรตารี่ที่พัทยา ซึ่งคุณต้นอ้อเนี่ยเขาได้รับเชิญนะ ได้รับเชิญมาจากทางนายกสมาคมโรตารี่พัทยาเชิญคุณต้นอ้อไป จากนั้นเนี่ยคุณต้นอ้อเขาก็เข้างานไปได้ 10-20 นาที เขาก็เห็นว่ามันมีการรวมตัวกัน แล้วก็ออกไปข้างนอก จากนั้นเนี่ยกลับเข้ามาก็มีเสียงดังเป็นระยะระยะพูดเหน็บพูดแนมอะไรคุณต้นอ้อเป็นระยะระยะต่างๆ จากนั้นเนี่ยก็มีคนพุ่งเข้ามาใส่กาดคุณอ้อ ซึ่งก็เป็นสามีของคู่กรณีของทางคุณอ้อนั่นแหละ จากนั้นก็มีการโต้เถียงอะไรกันต่างๆนานา ทีนี้เนี่ยมันเริ่มมีการบานปลายลุกลามบานปลาย เนื่องจากว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมาดื่มมาดริงก์มีแอลกอฮอล์อยู่ในเลือดไงคุณนะ ก็พุ่งๆกันไป จากนั้นเนี่ยเขาก็เลย แยกย้าย นะ ทางเจ้าของงานเขาก็เลยเชิญคนที่มีเรื่องกับทางคุณอ้อเนี่ยออกไป นะ จากนั้นพอคุณอ้อออกจากงานก็พุ่งเข้าไปเลย พุ่งไปไหนสภ.พุ่งไปหานี่ สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา แจ้งความดำเนินคดีเลยทันที ว่าเป็นเหตุในลักษณะดังกล่าว ซึ่งทาง คนที่อยู่ในงานต่างๆเขาก็ร่วมกันเป็นพยานให้กับทางคุณต้นอ้อไป คุณอ้อ อ่ะ ก็เป็นเรื่องไป มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น